ครับผมสวัสดีหมอรถทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ Channel ดีๆ อีกครั้งนะครับ Best AutoShop นะครับ วันนี้นะครับผมเราอยู่ใน Mercedes-Benz นะครับตัว A180 นะครับ ก็มาทดสอบตัวเก่งนะครับก่อนจะส่งนะครับผมนี่ผมจะเลือกเข้าไปที่ระบบ transmission นะครับโอเคอันนี้ก็อ่านโค้ดลบโค้ดอันนี้ก็ดูค่าสด อันนี้จะดูอุณหภูมินะน้ำมันเกียร์นะครับ 47 double clutch โอเค อันนี้ดูค่านะครับในส่วนของเกียร์นะครับ โอเค อันนี้ค่าที่มีการหมุนนะครับ ในเกียร์ input speed อันนี้จะหมุนเท่ารอบเครื่องนะครับ จะมีการเคลื่อนตัวนี้พวกนี้จะต้องหมุนนะครับ โอเค กลับออกมานะครับ Actuation Test นะครับผมสั่งกระตุ้น โอเคครับผม เราอยู่ในการสั่งกระตุ้นนะครับ อันนี้จะ shift transmission ไปเกียร์ว่างนะครับ เพราะว่าบางทีนะครับ พวกนี้ อันนี้เป็นคันเกียร์พวงมาลัยนะครับ บางทีจะมีปัญหาคือ เข้า จะถอยหรือว่าเกียร์ล็อกนะครับ เข้าเกียร์ไม่ได้ก็ใช้ตัวสั่งกระตุ้นดูได้นะครับ แต่ว่าถ้าเข้ากล่องเกียร์ไม่ได้นี่คือจบเลยนะครับ โอเคครับก็ shift transmission to neutral position นะครับ เดี๋ยวเราจะดูตรงเนี้ย มันจะไปตำแหน่งเกียร์ N นะครับ เดี๋ยวผมจะกด yes นะครับ ไปตำแหน่งเกียร์ N แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ successfully นะครับ เกียร์ N ว่าง ถ้ากดตกลง จะกลับไปเกียร์ P ครับ โอเค อันนี้เป็นการสั่งกระตุ้นนะครับ ให้มันไปเกียร์ว่างนะครับ Special Function ในการ Adaptation Gear นะ ตรงนี้นะครับผม โอเค โอเคครับผมก็งาน Control Unit Programming นะครับ อันนี้การ Backup ข้อมูลกล่องเอาไว้นะครับ หรือ Restore Data นะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น เกียร์ออโต้ เกียร์ manual นะครับ Control Programming นะครับ อีกส่วนก็จะมี SC Encoding นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ SCN coding นะครับ coding กล่องข้อมูลกล่องเข้าไปนะครับ โอเค กลับมาครับ ส่วนต่อมาระบบที่น่าสนใจก็จะเป็นระบบแอร์นะครับ แอร์เย็นไม่เย็นนะครับ รถตรงนี้เรามี OBD เราเข้ามาเช็คก่อนได้นะครับ ตรงนี้นะ การ read data ดูค่าต่างๆนะครับ ในระบบแอร์นะครับ มอเตอร์ การทำงาน นี่ก็เข้ามาสามารถดูค่าได้นะครับ อันนี้ Climate Control นะครับ ระบบแอร์ ผมเข้ามานะครับ อันนี้แรงดันน้ำยาแอร์ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องดูครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดแอร์ดู เรามาดู pressure ที่ ตอนนี้คือรถคันนี้แอร์เย็นปกตินะครับ เราลองมาดู pressure โอเค นี่ครับ pressure ปกตินะครับ 14 13.9 บาร์ประมาณนี้นะครับ ก็คือแอร์เย็นนะครับ ดูแรงดันน้ำยาแอร์นะครับผม ครบครันครับในส่วนตรงนี้ครับ ระบบแอร์ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งกระตุ้นนะครับ เราจะสั่งกระตุ้นแฟนมอเตอร์นะครับ หรือว่าคอมเพรสเซอร์นะครับ มีหมดนะครับตรงนี้ครับ นี่ blower motor นะครับ นี่เดี๋ยวเราเซต increase F4 นะครับ เดี๋ยว input เลยแล้วกัน F5 50% ตกลง แล้วก็ F6 เซตเลยนะครับ โอเค Special Function ในระบบแอร์ของ Mercedes-Benz มีอะไรบ้าง Configuration นะครับ การ Take in Process Manual Setting Workshop Coding โอเคครับ มีการสามารถที่จะ config นะครับในระบบแอร์ ตัว Actuator Motor นะครับ การ Reset กรณีเปลี่ยนมอเตอร์ ประตูแอร์นะครับ โอเคแล้วก็มีการ control โปรแกรม ครบครันครับผม ก็จบการรีวิวนะครับคร่าวๆนะครับใน Mercedes-Benz A180 W176 เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ